สวัสดีหน้าฝนครับ เรื่องเล่าจากนักวิจัยวันนี้ครับ การเดินทางของเราจะพาทุกคนไปตามชีวิตของค้างคาวยักษ์กุมภกรรณกันครับ เจ้าตัวนี้ถ้าใครติดตามเพจของเราก็จะพบว่ามันเป็นค้างคาวที่เป็น endemic species นะครับ ก็คือมันพบได้ที่เมืองไทยที่เดียว แล้วก็สถานภาพก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับ เหลือประชากรอยู่แค่ไม่ถึงหมื่นตัว พบในถ้ำแค่ไม่กี่ถ้ำนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ ถ้ำนะครับ แล้วก็ล่าสุดเราก็พบว่ามันมีประชากรที่ลดลงจำนวนหลายเท่าเหมือนกัน รอบนี้เราก็จะพาไปดูว่าประชากรของค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณในถ้ำที่พัทลุงที่ตรังที่กระบี่ที่สุราษฎร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ใจกลางของการกระจายของพวกมันเนี่ยนะครับ มีเหลืออยู่สักกี่ตัวกัน แล้วเราก็จะเก็บข้อมูลเพื่อที่จะศึกษามันจะเป็นยังไง ตามไปดูเลยครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำแรดครับ ที่จังหวัดตรังครับ ตอนนี้เรามาเก็บข้อมูลค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณ อันนี้ก็นับจำนวนประชากรแล้วก็เก็บเก็บมูลแล้วก็เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายวิดีโอ พอดีมันน้องเกาะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ
นี่คือถ้ำเสือน้อย วัดที่
สักประมาณกี่ตัว คิดว่า
โห
แต่ต้องนับแยกระหว่างกลุ่มกับทศ
แยกกันยังไงครับไซส์อะ
ฝูงของค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณแล้วก็หน้ายักษ์ทศกัณฐ์อยู่ด้วยกันครับ รวมๆทั้งหมดน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าร้อย ตัว ตอนนี้ต้องพยายามถ่ายรูปเอาไว้เพื่อก็ ไปแยกทีหลังครับว่า จะเป็น สัดส่วนของกุมภกันสักเท่าไหร่ ทศกัณฐ์สักเท่าไหร่ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ทั้งสองชนิดนี้เกาะอยู่ด้วยกัน ถ้าตามสายวิวัฒนาการแล้วทั้งคู่เป็นเป็น sister species กันเลย ว่า ขนาด เดี๋ยวจะหาภาพไปฝากครับว่า เพื่อมันเกาะข้างๆกันแล้วเนี่ย กุมภกันเนี่ยจะตัวเล็กแค่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของหน้ายักษ์ทศกัณฐ์เลยทีเดียว
มันมีเว้าตรงกลางอะผมว่าก็น่าจะเยอะอะตรง ที่เรามองไม่เห็นอะ
โอ้นี่ทะลุแล้วทำแล้ว
ยักษ์กุมภกัน เจอแค่ที่เดียวในโลกนี่ครับที่
ที่ประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่แค่ไม่กี่จังหวัดในภาคใต้เราเนี่ยครับ เนี่ยมันแผ่นข้างหลังนี้มันจะมี มีแผนที่ด้วยเนี่ยเจออยู่แค่นี้
ก่อนเป็นสามเหลี่ยม สองชั้นแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม ตอนนี้เรา มาที่สุราษฎร์แล้ว ถ้ำนี้คือถ้ำธรรมอุทัยครับก่อนหน้านี้ เราเคยบันทึกไว้ว่ามันมีค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณด้วย ครับ ซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นการบันทึกผิดหรือเปล่านะครับเพราะว่ากลับมารอบนี้ เราเจอแค่ค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์แล้วก็ค้างคาวหน้ายักษ์สามเหลี่ยม ซึ่ง ก็เป็นตัวที่เราบันทึกไว้เหมือนกัน ครับแต่ว่า ค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณไม่ไม่มี นะฮะคือมันอาจจะไม่มีมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าเรา เราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันมีคนอยู่แล้วเราจดผิดไปบันทึกผิดไปหรือว่าความจริงก็มันเคยมีแล้วมันก็หายไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าดูสภาพถ้ำตอนนี้นะ ก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงสภาพก็คือปูพื้น ทำบันได เปิดไฟแล้วก็ ติดพุทธรูปเพิ่มเยอะมากเลย ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันหายไปหรือเปล่า ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ไปลองดูที่ถ้ำอื่นๆข้างๆกันเผื่อเผื่อมันจะยังมีอยู่บ้าง จะถ้ำสุดท้ายของวันนี้แล้วครับก็ ผิดหวังมาจากถ้ำธรรมอุทัยนะครับเมื่อกี้ดูแล้วไม่เจอกุมภกรรณครับ แต่ว่าแวะมาดูที่บ่อน้ำทิพย์ซึ่งเมื่อก่อน ไม่ไม่ไม่ได้เรคคอร์ดไว้ครับว่าจะมีกุมภกรรณวันนี้โชคดีครับเจออยู่ทั้งหมดห้าตัวถ้วน อยู่ปนกันกับค้างคาวยักษ์ทศกัณฐ์ครับคือแบบ เกาะข้างๆกันเราเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับแล้วก็วันนี้ ด้วยความที่เราเจอค้างคาวหลายชนิดมากในถ้ำ แล้วก็ โชคดีเจอพี่ป้องด้วยครับเดี๋ยวแวะไปดู รูปบรรยากาศของการสำรวจถ้ำด้วยกันที่ช่องพี่ป้องได้นะครับ ค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณ เป็นเป็นชนิดที่เจอแค่เมืองไทยที่เดียวในโลกครับ แต่แต่ว่ามีน้อยมีอยู่แค่ห้าตัวเมื่อกี้ลองนับดูแล้ว แต่ว่าเป็นญาติของมันซะเยอะซะเยอะกว่า วันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแวะสักถ้ำสองถ้ำครับก็เดินทางกลับหาดใหญ่ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างครับกุมภกรรณอาจจะไม่เจอแล้วก็ได้เพราะว่า มันต้องไปดูครับ มีเวลาอีก ประมาณครึ่งวันก็จะได้ เหลือเวลาเดินทางกลับครับ เริ่มต้นจากถ้ำใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้ำคูหา
ไม่
ไม่
ใช่ไม่ใช่
ดำ
ตรงนี้เจออะไรไหมคะ
ปีกถุง เป็นปีกถุงเคราดำนะครับมี ส่วนใหญ่เป็นเป็นตัวเมียแต่ว่ามีมีตัวผู้ที่เห็นเป็นเคราสีดำชัดเจนอยู่ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปีกถุงเคราดำนะครับแล้วก็จะมีโถงเล็กๆโถงหนึ่งที่มี มงกุฎเทาแดงกับหน้ายักษ์สามหลืบ เกาะปนอยู่ด้วยกันนะครับมีโถงนั้นโถงเดียวเลยที่เป็น ชนิดอื่นนะครับ แต่กุมภกรรณไม่มีครับก็ ตัดไปได้ถ้ำหนึ่ง นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำเขาแดงร่อนพิบูลครับ จริงๆตรงนี้เป็นจุดน่าจะเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดกับ type locality ของค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกรรณแล้วครับ มันถูก describe มาจากเขารามซึ่งเราคิดว่าคือเขารามโรมนี่แหละนะฮะ ก็ ประชากรตอนนี้ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราบอกว่าที่ถ้ำพันธุรัตน์ที่สุราษฎร์เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่ถ้ำเขาแดงที่นี่ คิดว่าน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าแปดร้อยน่าจะเยอะที่สุดเท่าเท่าที่ปีนี้จะมี record นะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บข้อมูลเหาแล้วก็ เนื้อเยื่อ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ลองดูว่า จะได้ข้อมูลอะไรยังไงจากประชากรนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ถ้ำนี้ครับ อยู่ข้างๆเหมือง ที่เขากำลังระเบิดหินอยู่เลยครับ ถ้ามาวันธรรมดาเราจะได้ยินเสียงเครื่อง ที่เขากำลังบดหิน ดังอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวต้อง คุยกับคนที่เกี่ยวข้องครับว่ามีมาตรการอะไรยังไงที่จะปกป้องบ้านหลังนี้ ที่มีประชากรของกุมภกรรณเยอะที่สุด ในประเทศตอนนี้
นี้เป็นค้างคาวหางยาว เจอได้แค่ในประเทศไทยที่เดียวภาคใต้ คือหน้ายักษ์กุมภกรรณ